สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ที่อยู่ในช่องทาง YouTube TikTok และก็ Facebook เนาะ วันนี้ยายอ้อยก็อยากหารายได้เนาะทุกคน ก็ด้วยการสั่งของในครัวเรือนเอามาเพื่อจะให้เพื่อนๆ ได้ดูว่าคืออะไรเนาะ แล้วก็จะให้ดู ทำไมต้องถ่ายกล้องที่มีวันที่ เพราะว่ากล้องของยายอ้อยถ้าไปอัดวิดีโอ กล้องธรรมดามันไม่สามารถกลับกล้องได้ทุกคน นี่นะคะ สิ่งที่ยายอ้อยสั่งมาทุกคน เป็นน้ำยาล้างจานแบบอเนกประสงค์ เขาจัดชุดมาอย่างนี้นะทุกคน เขาจัดมาชุดอันนี้ หัวเชื้อผสมผงข้นมาแล้ว อันนี้คือเหมือนเกลือแกงแหละ พูดง่ายก็คือเกลือแกงเนาะ เอาสองส่วนเนี้ย เอาสองส่วนนี้ผสมกัน ที่ยายอ้อยชั่งให้ดูนี่คืออยู่ประมาณ 7 ถึง 8 ขีดเนาะ ต่อชุดหนึ่ง สามารถทำตามสูตรเขาออกมาได้ เขาบอก 5 ลิตร 5 ลิตร อันนี้คือ 5 ลิตรนะ ที่ยายอ้อยตวงเหมือนเขาปุ๊บ ขวดน้ำขวดละ 5 บาทที่เรากิน เขาเขียนข้างไว้ว่า 780 มิลลิลิตรเหรอ เนาะ น่าจะไม่ถึงลิตรต่อขวด ค่ะ ต่อกันค่ะทุกคน นี่นะคะ หนึ่งชุดที่ยายอ้อยได้สั่งมา ราคาไม่ถึงหลักร้อย สามารถทำน้ำยาได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขวดที่ 7 ไม่เต็มนะคะทุกคน ก็สำหรับครัวเรือนหนึ่งอ่ะ ถ้าใช้เจ็ดขวดนี่ก็ไม่เบา เป็นฟองดีนะคะทุกคน กลิ่นหอมด้วย อันเนี้ยกลิ่นของส้ม กลิ่นส้ม อันนี้กลิ่นมะกรูดนะคะ เขามีหลายกลิ่นเนาะ แต่ว่ายายอ้อยสั่งมาแค่สองกลิ่น ยายอ้อยสั่งมาอย่างละสามถุง เพื่อจะมาทดสอบและทดลองทำขายในร้านด้วยเนาะ เนี่ยยายอ้อยก็ไม่เอากำไรเยอะค่ะ ถ้าสมมติว่าขวดหนึ่งเนี่ย ขวดละ 20 บาท ทำเองเนาะ ทำเองก็ได้มาหกขวดก็ได้ 120 บาท ก็ฝากเพื่อนๆ นะคะ ท่านใดสนใจนะ ทักหายายอ้อยในช่องทางของ Facebook ก็ยาย อ้อยมาแล้ว ชาแนลเนาะ แล้วก็ TikTok ก็ชื่อเดียวกันหมดค่ะ TikTok Facebook YouTube เนาะ ทักแชทมาได้ ทักเบอร์มาได้นะคะ เบอร์ก็ 0992380111 แต่ยายอ้อยก็ไม่เก่งหรอกทุกคนทำออนไลน์ขายออนไลน์อะไรก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่าก็อยากจะทำ อยากจะมีช่องทางหารายได้มา ใช้จ่าย <laughs> ใช้หนี้แทนคนอื่นค่ะว่าง่ายๆเนาะเดี๋ยวก็พยายามที่จะทำทุกอย่างที่มันจะได้เงิน มา เลื่อนไปในเห็นใน YouTube ก็เลยสั่งมา เพราะว่าถ้าสูตรที่ยายอ้อยเคยทำเมื่อก่อนกับพัฒนาชุมชน มันก็จะเป็นประมาณว่าสูตรหนึ่งอะทำได้15 ลิตร อันนั้นจะทำได้เยอะมาก แต่อันเนี้ย ช่องทางที่เขาทำก็ทำมาให้เราอย่างนี้เลยเพื่อนๆ เราก็เอาหัวเชื้อตัวเนี้ยผสมกันแล้วก็คนให้มันเหนียวให้มันเข้ากันหนืดแล้วก็ตวงน้ำไว้5 ลิตรค่ะทุกคนตวงน้ำไว้5 ลิตร แล้วก็ทยอยคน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 ไปเรื่อย แล้วมันก็จะเกิดเป็นฟอง คนจนเกลือละลายอ่ะพูดง่ายๆจนเกลือละลายกับไอเนี้ยเป็นเนื้อเดียวกัน เราพอเรารู้ว่ามันละลายแล้ว เราก็ทิ้งไว้ ยายอ้อยกวนตอนเช้าเนาะยายอ้อยก็ทิ้งไว้พอทิ้งไว้ตกตะมันก็จะตกตะกอนเป็นใสอย่างนี้เลยทุกคน ใสกริกอย่างนี้เลย แล้วก็กรอกใส่ขวด ไว้พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วก็เอาไว้ใช้ในครัวเรือนเนาะฝากเพื่อนๆนะครัวเรือนหนึ่งไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยพูดง่ายแต่ตอนนี้ ยายอ้อยบอกได้เลยว่าไม่ถึงร้อยแต่ถ้าแถวบ้านยายอ้อยหรือตำบลยายอ้อยค่ะอาจจะซื้อเนี่ย ยายอ้อยก็ไม่มีค่าส่งเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆสั่ง ยายอ้อยก็ต้องเอาไปถามกับ ขนส่งก่อนว่า รวมค่าส่งแล้วมันถึงร้อยไหม ถ้าพอได้กำไรถุง5 บาท10 บาทยายอ้อยก็จะขายทุกคนยายอ้อยก็จะขายไม่ถึงร้อยเหมือนเขานั่นแหละ แต่ยายอ้อยก็บวกกำไรนิดหน่อยบอกตรงเลยว่า การทำธุรกิจเนาะถ้าทำอะไรถ้าไม่บวกมันก็อยู่ไม่ได้ทุกคน เราอาจจะซื้อมาในราคา80 บาท เราอาจขาย100อย่างเงี้ย คือหลักร้อยพูดง่ายๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ